รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดหน้าจอให้กับ กามิน Forerunner สองสี่ห้า Music นะครับที่เกิด จุดขาวขึ้นที่หน้าจอนะครับ ก็ไม่สามารถแสดงผลภาพที่จุดขาวได้นะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตามปกตินะครับ ก็ถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะก็แสดงผลภาพได้ครบ นะครับ เห็นไหมฮะ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ ไม่มี ตรงไหนที่แสดงผลภาพไม่ได้นะครับ ก็ไฟพื้นหลังก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลง ปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับทำงานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ของระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็คือจะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมนะครับ ส่วนจะลุยยังไงอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้านะครับเซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติแล้วนะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับนี่นะฮะ ทำงานได้ตามปกติต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ใช้อะไหล่กามินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ